Ci viene incontro nel nostro quotidiano,
สมเด็จพระ สันตะปาปาฟรังซิสทรงแบ่งปันพระวาจาเรื่องน้ำที่ให้ชีวิต
condivide la nostra sete, ci promette l'acqua viva che va a zampillare in noi
ทรงกระตุ้นค ริสตชน ให้เป็นห่วงเป็นใย ในความกระหาย หาของผู้อื่น
la vita eterna.
เที่ยงวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคม สัปดาห์ที่ 3 ในเทศกาลมหาพรต สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตร วันนี้พระองค์ตรัสถึงพระเยซูเจ้าที่ทรงกระหายน้ำกับหญิงชาวสมาเรียที่บ่อน้ำซึ่งเป็นผู้ถวายน้ำให้พระองค์ดื่ม ทรงอธิบายถึงพระเจ้าที่ก็ทรงกระหายหาความรักของเราด้วยเช่นกัน เมื่อพระองค์ทรงสัญญาว่าจะประทานน้ำที่ให้ชีวิตแก่เรา น้ำซึ่งจะทำให้ชีวิตนิรันดร์เอ่อล้นอยู่ในจิตใจของเรา
Cari fratelli e sorelle, buongiorno, buona domenica.
ก่อนทรงนำสวดสมเด็จพระสันตะปาปาทรงนำสัตบุรุษพิจารณาพระวรสาร
Questa domenica il Vangelo ci presenta uno degli incontri più belli e affascinanti di Gesù, quello con la Samaritana.
ประจำวันของ นักบุญยอห์นบทที่ 4 ข้อ 5 ถึง 42 เรื่องพระเยซูเจ้ากับชาวสมาเรีย ซึ่งพระองค์ตรัส
Gesù e i discepoli fanno sosta vicino a un pozzo in Samaria.
อธิบายว่าเป็นหนึ่งในการพบปะของพระเยซูเจ้าที่ ช่างงดงามและ
Arriva una donna e Gesù gli dice: dammi da bere.
น่าหลงใหลที่สุด เมื่อทรงพบปะหญิงชาวสมาเรียที่บ่อน้ำ
La scena ci mostra Gesù assetato, stanco,
ตอนนั้นพระเยซูเจ้าทรงขอน้ำจากนางดื่มเพราะทรงกระหาย
che si fa trovare al pozzo dalla Samaritana nell'ora più calda, a mezzogiorno,
และทรง เหน็ดเหนื่อยจากไอร้อนระอุของแสงแดดยาม เที่ยง
e come un mendicante chiede ristoro. È un'immagine dell'abbassamento di Dio.
จากนั้นพระองค์ทรงตั้งข้อสังเกตว่า
Dio si abbassa
การที่พระเยซูเจ้าทรง ขอน้ำ
in Gesù Cristo per la redenzione, viene da noi.
ดื่มแสดงให้เราเห็น ว่าพระเจ้าทรงทำองค์ให้เป็นเหมือนหนึ่งในพวกเรา
È l'abbassamento di Dio. In Gesù Dio si è fatto uno di noi, si è abbassato,
ทรงกระหายน้ำ เหมือนอย่างพวก เรา และทรงมีส่วนร่วมในสภาพของมนุษย์ที่มี ความต้องการ
assetato come noi, soffre la nostra stessa arsura.
และมีความทุกข์ อันที่จริงแล้วความ กระหายหาของพระเยซู
Contemplando questa scena, ciascuno di noi può dire:
เจ้านั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่
il Signore, il Maestro, mi chiede da bere,
ทางกายภาพเท่านั้น หากแต่เป็นการแสดงออกถึงความกระหายหาชีวิต
ha quindi sete come me? Il Maestro ha la mia sete?
ของเราอย่างสุดซึ้ง ซึ่งเหนืออื่น
Mi sei vicino davvero, Signore?
ใดเลยก็คือทรงกระหาย หาความรักของ
Legato alla mia povertà, ma non posso crederlo.
เรา และมันก็จะปรากฏ
Mi hai preso dal basso, dal più basso di me stesso.
ขึ้นในช่วงเวลา แห่งความรักจนถึงที่สุดของพระองค์
Ove nessuno
คือบนไม้กางเขน
mi raggiunge, tu sei venuto da me
ที่ซึ่งก่อนสิ้นพระ
al basso e mi hai preso da lì,
ชนพระเยซูเจ้าจะตรัส ว่า
perché tu
เรากระหาย
avevi e hai sete di me. La sete di Gesù infatti non è solo fisica, esprime le arsure più profonde della nostra vita
ต่อมา พระองค์ตรัส อธิบายว่า พระเจ้าผู้ ทรงขอน้ำดื่มยังทรง บอกกับหญิงชาวสมาเรียเรื่องน้ำที่พระองค์สามารถจะมอบให้กับ
e soprattutto
นางได้
sete del nostro amore.
นั่นก็คือน้ำทรงชีวิตของพระจิตที่จะทำให้ชีวิตนิรันดร์เอ่อล้นในจิตใจ
È più di mendicante, è un assetato del nostro amore.
ของเรา และในยามที่เรา
Ed emergerà
กระหายหาความ
nel momento culminante della passione, sulla croce.
รัก พระเยซูเจ้าก็จะทรงดับ กระหายเราด้วยความรัก
Lì, prima di morire, Gesù dirà:
โดยจะทรงมาพบปะเราในชีวิตประจำวันของ
ho sete,
เรา
quella sete dell'amore
จะทรงมีส่วน ร่วมในความกระหาย
che lo ha portato a scendere,
หาของเราและจะทรงมอบความหวังแก่เราสำหรับน้ำที่ให้
a abbassarsi, a quell'abbassamento a essere uno di noi.
ชีวิตนิรันดร์นี้
Ma il Signore che chiede da bere è colui che dà da bere.
จาก นั้นพระองค์จึงตรัส อธิบายต่อไปว่า
Incontrando la Samaritana le parla dell'acqua viva dello Spirito Santo
เราต้องทำ ตามอย่างพระ เยซูผู้ซึ่งใน บางครั้งทรงร้อง
e dalla croce effonde dal suo costato trafitto
เรียกเราแบบเงียบๆให้ช่วย ดับกระหายให้พี่น้องชายหญิงของเราในยามที่พวกเขาขาดแคลนดับกระหายให้กับบรรดา
sangue e acqua. Gesù, assetato di amore, ci disseta di amore
สมาชิกใน
e fa con noi come con la Samaritana, ci viene incontro nel nostro quotidiano,
ครอบครัวของเรา เพื่อนฝูง ห รือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานของเราที่มักจะขอ เครื่อง ดับกระหายจากเรา
condivide la nostra sete, ci promette l'acqua viva che basta infilare in noi la vita eterna.
อย่างเช่น ความใกล้ชิด ความใส่ใจ หรือการรับฟัง พวกเขาอาจจะกระหายหาพระวาจาพระเจ้าและต้องการที่จะพบเจอกับแหล่งน้ำที่พวกเขาสามารถหาดื่มได้ในพระศาสนจักร
Dammi da bere. Sul secondo aspetto, queste parole non sono solo la richiesta di Gesù alla Samaritana, ma un appello, a volte silenzioso,
ความกระหายหานี้จะเพิ่มทวีขึ้น
che ogni giorno si leva verso di noi
ตามความแห้งแล้ง ของสังคมที่วุ่นวาย
e ci chiede di prenderci cura
ของเรา สังคมที่เต็ม ไปด้วยความเมินเฉยและภายในกลวงโบ
della sete altrui. Prendersi cura della sete altrui.
และ ความกระหายหานี้ก็ยังหมายถึง การกระหายน้ำจริงๆก็เป็นได้
Dammi da bere ci dicono quanti in famiglia,
น้ำที่จำเป็นต่อการอยู่
tanti,
รอดของเราและของผู้คนจำนวนมาก
tanti sul posto di lavoro,
ทั่วโลก
tanti nei altri luoghi che frequentiamo.
ที่ขาดแคลนน้ำอันเนื่องมาจาก
Hanno sete di vicinanza, di attenzione, di ascolto.
ภัยแล้งหรือการปนเปื้อนของมลพิษ และ แม้แต่โลกบ้าน
Ce lo dice chi ha sete della parola di Dio e ha bisogno di trovare nella Chiesa
ส่วนรวมของ เราและสิ่ง แวดล้อม ก็ยังต้องทนทุกข์จากความกระหายหาน้ำที่เกิดจากการขาดแคลนน้ำหรือการเกิดมลพิษทางน้ำ
un'oasi dove salvarsi. Dammi da bere è l'appello della nostra società, dove la fretta, la corsa, il consumo
ที่สุดพระองค์ทรงสรุปว่า
e soprattutto
พระวรสารวันนี้มอบความหวังเรื่องน้ำที่ให้ชีวิตแก่เราและเรียกร้อง
l'indifferenza, la sete della gente, la sete di tanti della mia famiglia,
เราแต่ละคนให้เป็นบ่อกเกิดของความมีชีวิตชีวาสำหรับพี่น้องชายหญิงของเรา
del mio quartiere.
ดังนั้นวันนี้จึงขอให้เราถามกับตัวเราเองว่า
Oggi possiamo chiederci: io ho sete di Dio
ฉัน กระหายหาพระเจ้าบ้างไหม
e voglio rendermi conto
ฉันรู้หรือเปล่าว่า ฉันต้องการความรักจากพระองค์เหมือนกับที่ต้องการ
che ho bisogno del suo amore come dell'acqua per vivere.
น้ำเพื่อการดำรงชีวิต
E poi,
และที่สุด ฉันเป็นห่วงเป็นใยในความกระหายหาของผู้อื่นบ้างหรือ
io che sono assetato, mi preoccupo
เปล่า
della sete degli altri,
จึงขอแม่ พระโปรดเสนอวิงวอนเพื่อเราและโปรดประคับประคองเราไปในหนทาง
la sete spirituale, la sete materiale. Madonna interceda per noi
นี้ด้วยเถิด
e ci sostenga nel cammino. Bravi!